พุทราเราดกขนาดนี้นะแม่ก้อยใช้ ตอนตอนให้ปุ๋ยที่รอบโคนต้นนะคะแม่ก้อยใช้ ขี้เถ้าผสมกับขี้วัวนะแล้วก็โรยที่หน้าดินนะคะเพื่อให้เขาแบบเพิ่มใบเพิ่มยอดนะคะแล้วก็ปรับปรุงสภาพดินด้วยแล้วก็ขี้เถ้านี่ก็ไล่แมลงด้วย ทุกคน อู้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  อู้ โอ้ โอ้ทุกคน ทุกคนนี่เกิดอะไรขึ้นคะทุกคนโอ้ย โอ้ยด่วนเลยด่วนเลย มาช่วยแม่ก้อยเก็บพุทราด่วนเลยทุกคน อุ้ย ไม่ทันแล้วไม่ทัน โอ้โห ปลาเยอะมากเลย ขายไปแล้วรุ่นหนึ่งทั้งสวนเราขายไปแล้วรุ่นหนึ่งแบบว่าไม่คิดว่าจะขายได้ <laughs> เราคุณพ่อน้องที่เขาบอกว่าลองทำดู
เดี๋ยวพี่ไกด์ อ่ะมองไปเรื่องต้น
เอ๊ะทุกคนโอ้พุทรานี่เข้าเริ่ม อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่สองแล้วดกมาก วันนี้ก็จะลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากเลย เอ๊ะ อ่ะโอ้ดูตุงแล้วตุงแล้ว ข้างบนข้างบนนี่ก็ลูกใหญ่ข้างล่างที่ร่วงนี่ก็อีกเยอะทุกคนโอ้โห ดูทุกคน พุทรา
เอาเมล็ดคุณก็เอาเมล็ดเรือเรือไปให้ปลานะ
ค่ะ เยอะมากเยอะมากโอ้ ลูกใหญ่มากทุกคน ตอนเขียวๆยังไม่เท่าไหร่นะ อืม
ตอนนี้แย่งกันใหญ่
อืมใช่ อืม
แย่งกันใหญ่ไม่ใช่คนแย่งกันใหญ่นะ
<laughs>
อ่ะหล่นอีกแล้ว
อืม อร่อยมากเลย
นี่ไก่มาดูด้านนี้จะเห็นชัด อืมอืมอืมอ่ะปาดไปอ่ะเยอะไหมอ่ะ
อ่ะ
เยอะมากเยอะมากทุกคน
มันสะท้อนแสงแดดอ่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
เนี่ย
ไหนครับใหญ่ใหญ่
พวกนี้เนี่ยใช่หมดเลย
หาที่เออหาแบบนี้แล้ว
กว่า
พวกนี้
ก็ถ่าย
ใหญ่กว่าสองอาทิตย์ที่แล้วมาก มาบอกสูตรแล้วนะใส่อะไรก็ดกใส่อะไรก็สวยค่ะสูตรนี้เลยก็จะมี ขี้เถ้า ผสมกับขี้วัวนะคะ แล้วก็เนี่ยโรยที่หน้าดินหรือผสมน้ำผสมในน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะก็คือขี้เถ้าหนึ่งถ้วย ขี้เถ้าหนึ่งถ้วยก็คือขี้เถ้าหนึ่ง ขี้เถ้าหนึ่งขันขี้วัวหนึ่งขันแช่ในน้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเพื่อนๆก็มาราดรดเลยก็ดกดกมาก ดกจริงๆแล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ แม่ก้อยอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะเดี๋ยวแม่ก้อยจะวางลิงก์สูตรขี้เถ้าแล้วก็ผสมขี้วัวไว้ไว้ใต้คลิปนี้เลยทุกคน ดกมากดกมากใหญ่จริงใหญ่จริงทุกคน โอ้ น่าปลูกมากเนาะทุกคน
เต็มไปหมดเลย
เราเราเอามาจากกิ่งตอนทุกคน อืม มีแมลงวันทองไหมแม่ไม่มีนะคะทุกคนอืม
นี่ มีแต่ไม่เยอะ
อืม อืม
<laughs> มันกินไม่ไหว
กินไม่ไหวฮะ อืม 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 อันนี้ที่เราเห็นในตลาดนี่โล เขาขายกันหมายถึงในในตลาดแถวบ้านแม่ก้อยนะสามสิบห้าสามสิบ เนี่ยเนี่ยลูกไซส์นี้เลยไซส์นี้เลยในตลาด คนไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืมไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ อืม อืมให้โชว์ให้โชว์เนี้ย อืมไม่มีหนอนนะไม่มีแมงวันทองนะ อืม ไม่มีไม่มี อืม อืม ถูกมากถูกมาก ข้างล่างก็เพียบ ข้างล่างก็เพียบอืมทุกคน ดูไก่ อืม ดุกมากดุกมาก เดี๋ยวข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเก็บได้ อืม ดกมาก อืม
มีแต่ตัวเดียวเนี่ย
ปีปีแรกก็ ยังไม่ดกเท่านี้เข้าปีนี้ดกดกมากทุกคน อืม โอ้เจอลูกใหญ่แล้ว ตอนนั้นที่เขาจับดอกนี่ประมาณเดือน ตอนนี้เขาจับดอกนี่ประมาณเดือนเข้าหนาวหนาวนิดๆเนาะคุณพ่อเนาะปลาย ปลาย ปลายหนาวแล้วล่ะเนาะคุณพ่อเนาะน้องจับดอกเต็มต้นเลย แม่ก้อยก็กลัวว่าจะดอกร่วงอยู่นะคะแต่ไม่ร่วงนะคะ ก็น่าจะมาจากปีนี้ฝน ฝนฝนไม่เยอะด้วยทุกคน อืม ดกมากทุกคน โอ้ ดกมากดกมาก โอ้ โห ดกมากเลย โอ้ โอ้ เยอะจริง เยอะจริงไม่ไก่กา โอ้โหตรงนี้เขียวเขียวเยอะมาก อือหือ
เงียบๆเว้ย
ทุกคน โอ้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  โอ้ ดกมาก
ไหนดูดูดูดิ อันนี้เก็บเล่นๆเนี่ย
โอ้ยใช่ค่ะทุกคนแม่ก้อยใช้เทคนิคจะปลูกแบบว่าเป็นคู่เลยนะคะปลูกข้างกับต้นมะขามเทศเลยทุกคนคือเขาจะแข่งกันโตไวมาก ปลูกคู่กันกับมะขามเทศดู
เนี่ย
พูดพูดดู
คนใบคนละสีเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะนั้นมะขามเทศเป็นมะขามเทศเพชรนวลไทยทุกคน เราจะปลูกคู่กันอย่างนี้เลยใช้เทคนิคนี้เลย ถ้าจะถามว่า ทำไม ทำไมพุทราเราดกขนาดนี้นะแม่ก้อยใช้ ตอนตอนให้ปุ๋ยที่รอบโคนต้นนะคะแม่ก้อยใช้ ขี้เถ้าผสมกับขี้วัวนะแล้วก็โรยที่หน้าดินนะคะเพื่อให้เขาแบบเพิ่มใบเพิ่มยอดนะคะแล้วก็ปรับปรุงสภาพดินด้วยแล้วก็ขี้เถ้านี่ก็ไล่แมลงด้วย ดีมากๆทุกคน นี่ โอ้โห ดกมากดกมากมาบอกสูตรเลย สูตรนี้ไม่ใช่แต่ใส่พุทราแล้วดกนะทุกคน คือใส่อะไรก็ดกอ่ะใส่อะไรก็ดก
แต่ถ้า แต่ถ้า มันนะ ถ้า
อุ้ย
ถ้าเก็บเสร็จอะ
คิดว่า เก็บยังไงคะ
ถ้าเก็บเสร็จแล้วก็ต้องตัดกิ่งนี้
อืมใช่
พอตัดอ่า
ค่ะ
เก็บเสร็จแล้วต้องตัดกิ่งนี้เพื่อให้แตกขึ้นมาใหม่ถึงจะได้ผลใหม่
อืม ใช่ต้องตัดหนึ่งกิ่งแล้วลูกจะใหญ่
ถ้าถ้าเอากิ่งเดิมจะไม่ได้จะไม่ได้ดีถึงได้อาจจะไม่ได้ดี
ใช่ ใช่จะลูกเล็ก
อ่าเพราะว่าพวกนี้จะแตกเร็ว
อืม อืม ใช้เทคนิคนี้เลยทุกคน โอ้ นี่ก็คือกล้วยน้ำว้าเตี้ย ทุกคนเตี้ยเตี้ยเตี้ยจริงๆ เตี้ยจริง เตี้ยจริง
นี่ก็คือพุทราที่แม่เก็บเมื่อกี้
อันนี้ก็คือพุทราที่เราเก็บเมื่อกี้
ที่แม่เก็บเมื่อกี้
ไหนไหนพอโลไหมพอพอ
น่าจะเกินเกิน
เก็บแป๊บเดียว
เกินเกินอยู่
เก็บแป๊บเดียว
นี่เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ย ทน ทนลมแรง ทนโรคไม่เป็นตายพาย โดนลมแรงก็ไม่โค่นไม่หักเพราะว่าลำต้นลำต้นนี้จะแทบเท่าถังสีทุกคน
แล้วอะไรคืออะไรคือตายไฟ
ลำ ตายพายเป็นโรคของของกล้วย เป็นโรคของกล้วยมักจะเกิดในตระกูลพวกปักปักช่องจะเป็นตระกูลกล้วยน้ำว้าทุกคนก็เป็น
แล้วมันเป็นยังไง
ก็จะเป็นน้องจะเป็นหนอนเจาะตรงกลาง
อ่า
เพราะมันมันคือไม่ไม่มันไม่โตอ่ะมันแดงมันเน่าในเน่าไส้กลางเราเรียกตายพาย ทุกคนเฮ้
เนี่ยโซลาร์เซลล์ที่พ่อฝังไว้เมื่อปีที่แล้ว
มียังอยู่ไหมมีมี เอฟซีถามเยอะ
โซลาร์เซลล์ยังอยู่เลย
มี เอฟ ซีถามเยอะโซลาร์เซลล์อยู่ไหม
แต่ว่า แต่ว่าที่ต่างที่ต่างก็คือต้นกล้วยใหญ่ขึ้นตอนนั้นน่ะไม่มีอะไรเลย
ใช่
นะ
จะมีเอฟซีคอมเมนต์ถามเยอะมากโซลาร์เซลล์อยู่ไหม
ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยแถวเนี้ยเป็นดินแดงเลย
ทนไหมท่อ พี วี ซี ทนไหมอะดูเลย ทนมาก ท่อ ชอบท่อ พี วี ซี ทำเป็นเสาแล้วทนไหมแม่ก้อย ก็คือตอนนั้นอะลมแรงมากลม
นี่ เมื่อก่อนนี้ไม่มีไม่มีต้นกล้วยขนาดนี้นะมีต้นเล็กๆแม่จำได้ไหม
คะ ยังไง
ต้นเล็กๆนี่ไงที่บ้าน
อ๋อ
ตอนนั้นที่เรามา
ใช่
มาถมตรงนี้แล้วก็ปลูกต้นกล้วยไม่กี่ต้นตรงนี้
ใช่ แม่นแม่น
ปลูกต้นกล้วยไม่กี่ต้นเห็นไหมเป็นไงโตแล้วแม่ดู
โตแล้ว
จนมีเครือแล้วเห็นไหมเนี่ย
โอ้ กล้วยใหญ่มากกล้วยใหญ่มาก
อ่า
อันนี้เป็น เตี้ยไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นเตี้ยเหมือนกัน
น้ำวาเตี้ย
แล้วดูดูใบ
เนี่ยให้สังเกตได้
เป็นไงคะ
เสาเนี่ยยังอยู่เลย เสาโซลาร์เซลล์ที่พ่อที่เราทำคลิปเอ่อ โซลาร์เซลล์อ่ะ
ตอนยกบ้านมาแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์เลย
ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยตอนนี้อ่ะพี่ไกด์ลอง
ใช่
pan ไปดูจากตรงนู้นมาแล้วก็ pan ไปดูต้นไม้โตเยอะไหม
เยอะมาก
นี่ใช้เวลาแค่ปีปีกว่าๆเท่านั้นเอง อ่ะถ่ายมาตรงนี้ครับไล่มาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นตรงนู้นเป็นสระ ตรงนู้นเป็นพุทรา เห็นไหมถ่าย
มีพุทรามีมะนาว
รอบไปตรงนู้น เห็นไหม พอเราปลูกไว้อะมันก็จะเห็นอย่างนี้ เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยถ้าไปดูคลิปเก่าๆนะ
โอ้หูกวางนี่หูกวางนี่เขาเขาแถมให้ฟรีมา ต้นเท่าไปนิ้วก้อยเลย
ถ้าไปดูคลิปเก่าอ่ะถ้าไปดูคลิปเก่านี่ตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลย มีแต่โซลาร์เซลล์อันเดียวเนี่ย
เดี๋ยวโซลาร์เซลล์
มีแต่เสาโซลาร์เซลล์อันนี้อันเดียวดูดิยังอยู่เลย ได้ความร่มเย็น
โซนนี้เราก็จะมีทั้งกล้วยน้ำว้าเตี้ยกล้วยหอมทอง ปากช่องแต่ไอกอนี้จะเป็นปากช่องห้าศูนย์นะทุกคน นี่นี่ นี่เด้อพี่ไก่อุ้ยงามมากเลย นี่
นี่ปากช่องห้าศูนย์ลูกจะใหญ่ลูกจะยาวหน่อย
ปากช่องห้าศูนย์ค่ะ
อ่าลูกจะใหญ่ลูกจะยาวหน่อย
นี่นี่ขนาดปีที่แล้ว
นี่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 
ปีที่แล้วนะแล้งนะ
นี่ตรงนี้นี่นี่
ถ้าน้ำดีพอดีพอดีนะกล้วยจะอวบมากนี่ขนาดอวบน้อยนะเนี่ย
นี่ครับ
เย้
ไหน
ทุกคน เย้ โห นี่นี่เราขายไปแล้วรุ่นหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ ขายไปแล้วรุ่นหนึ่งทั้งสวนเราขายไปแล้วรุ่นหนึ่งแบบว่าไม่คิดว่าจะขายได้ <laughs> แล้วคุณพ่อเนาะที่เขาบอกว่าลองทำดู
เดี๋ยวพี่ไกด์ อ่ะมองไปเริ่มก็เป็นศาลาเห็นไหม
ใช่
นี่ก็เป็นศาลาจำได้ไหมถ้าไปดูคลิปเก่านะที่ไม่มีอะไรสักอย่าง
ใช่ ใช่พี่ไก่นั่งอยู่
ที่ไม่มีไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรสักอย่าง
คือปลูกอะปลูกแล้วได้ขายจริงทุกคนค่ะ